สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นกันครับคุณผู้ชมครับถาดใหญ่ๆนี่มีแต่เนื้อคุณผู้ชมดู
ผมมองไม่เห็นเส้นแล้วตอนเนี้ย เนื้อบังหมดเลยอ่ะข้างหน้า
มา ถั่วงอก
เนื้อเปื่อย อย่าดูถูกผมจิ้มไม่ได้นะ เข้มข้น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อทะลัก
ร้อน เผ็ด นัว เข้มข้นคุณผู้ชม ไม่ต้องพูดเยอะ ดูครับผม
เส้นข้างล่างแบบกำลังร้อนๆอุ่นๆอยู่เลย มากินเนื้อ
มีเหลืองดีที่มันไม่ค่อยติดเหมือนเส้นเล็กเนาะเรามาไกลได้ ถ้าเส้นเล็กมันติดหนึบด้วย
เส้นเหลืองมัน โอ้ สุดยอดกันมาละ
เข้มข้นมันต้องสะอื้นแบบนี้คุณผู้ชม อันนี้เอ็นเหรอ
ใช่
กัดไม่เข้ามาเอ็นเนี่ย
เอ็นเอาไปเติมเพิ่มกินเนื้อดีกว่า มันเหนียว
ถ้ามีเวลากินได้อยู่
ใช่
ให้ข้าวโพดไป
เนื้อนุ่มแล้ว
เอ็นมันก็ยังเหนียวอยู่เนาะยังไม่กรอบยังไม่เปื่อย ไม่เปื่อยแล้วคุณผู้ชม
แต่เอ็นชิ้นเล็กๆก็เปื่อยแล้วนะ
แทบได้ใจ ปรุงได้ใจมาก
ถึงมะนาวอ่ะมะนาวแบบกลิ่นอย่างหอมเลย สุดยอด
เหลือแต่จิ้นแล้วเด้อ
ดูนะ เหงื่อแตก
ชิ้นใหญ่นี่ไม่น่าจะเปิดแล้วให้หมาเนาะ ยก
ก้อนเอ็นอะไรก้อนนั่น
นะครับพ่อ นี่ได้เนี่ย เปิดอยู่จะเปิดเขาคลายออก ชิ้นใหญ่ เอ้า มานั่งรอนี่เอ็นไป
รสเข้มๆแบบเนี้ย
วันนี้ เข้มมากเนาะวันนี้
นึกถึงก๋วยเตี๋ยวเรือเลยอะ
นี่แหละก๋วยเตี๋ยวเรือ
เหรออันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อเปื่อยไง
โอ้ ก็ว่ามันข้นมากคุณผู้ชมน้ำอ่ะ
เพราะว่า ไอ้ฝนตกน้ำขุ่นคุณผู้ชม
แบบนี้ก็มีอ่ะ
นี่หัวเช็ดเท้า เอา เอา วันนี้
เฮ้ยใช่ไหมน่ะ
ไม่ใช่จะเปื่อยนะ วันนี้มีเยอะแบ่งกินได้กินเยอะหน่อยหมา
ตอนนี้ เต็มที่เลยลูกน้องวันนี้ เหงื่อออกมันอาบน้ำเลยอ่ะ นี่ตักใส่ช้อน
เต็มเลยมาเอาติ๊กติ๊ก เอาหมากินก็ หมานั่งดู
ลูกชิ้นสองแก่น
ไป ยกให้
พอแล้ว
ก๋วยเตี๋ยว6 ถุงคุณผู้ชม เนื้อเปื่อย โลนึงอ่ะ
1 โลเลยเหรอ
แล้วก็เนื้อเปื่อยที่เขาเอาของร้านเนี่ยเล็กๆอย่างเงี้ยอีกอ่ะดูดิเนี่ย อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเจ้าดังอุตรดิตถ์เลยนะคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวเรืออุตรดิตถ์ ก๋วยเตี๋ยวถ้วยกะลา
อ๋อร้านนี้
เจ้าดัง น้ำซุปเขาเข้มข้นอยู่แล้วอร่อยอยู่แล้วแล้วเราก็มาต้มเพิ่ม เอาเนื้อของเราใส่แล้วก็น้ำซุปเขาใส่ ไอ้ตุ๋นเพิ่ม แล้วก็ปรุงเลย
สุดยอด
พริกเผาใส่ไปเลย
มีไม่กี่ร้านนั้นก๋วยเตี๋ยวที่ทำให้ผมเหงื่อแตกได้ขนาดนี้
น้ำตาล มะนาวบีบใส่ ให้หมด อิ่ม เอาให้หมดเดี๋ยวให้ข้าวโพดดีกว่า
แบ่งข้าวโพดผมพอแล้ว
พอแล้วเหรอ ให้หมาคุณผู้ชมวันนี้เยอะแบ่งให้หมา
อิ่มเนื้อเฮ้ยขอลูกชิ้น
แบ่งให้หมา
ลูกชิ้นอร่อย
มันจะโลภนะ ลูกชิ้นเนื้อแท้ๆเลยนั่นน่ะ
ดูสีอะสีแบบเข้มมากคุณผู้ชม
ข้าวโพดครับ นั่นตัวข้างหลังนี่ตัวปุย นี่ขนปุย วันนี้ได้กินดีหน่อยได้กินเยอะ อ้าว อยากเข้มข้นปะ ดูคุณผู้ชมเข้มข้นเนี่ยครับอันนี้เลย
น้ำมันขลุกขลิก
ไปวันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
สุดยอด
ไปกินน้ำกินทางก่อนนะครับไว้พบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ